สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวสู่ฟังนะครับ เป็นข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเปิดเผย ผู้ใหญ่บ้านโดนขอสิ่งนี้ แต่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ ลั่นต้องเลวขนาดไหนถึงกล้าขอสิ่งนี้ ขออะไร ป๊าดพี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นอีกเนาะบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจข่าวดังนะครับ ก็คือเพจของทางนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับพี่น้อง ก็คือแม่นิกกี้นะครับ เพิ่นได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อครับว่า ทางแม่นิกกี้ลาวบ่ได้เอ่ยชื่อถึงผู้ใดนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการคอมเมนต์ก็ต้องระมัดระวังนำเด้อครับผม ก็คือผมให้อักษรย่อก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่บ้านหนึ่ง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหมู่บ้านใดนะครับ พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใดนะครับ แม่นิกกี้ลาวโพสต์แบบนี้ครับ บอกว่า ต้องเป็นคนเหี้ยเบอร์ไหนนะครับ บอกผัวขออยู่สามคนผัวเมียนะครับ เอาชู้รักมาอยู่ด้วย ผัวรับไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านทั้งน้ำตา ลาก่อนเมียรัก ขอให้เธอโชคดี ป๊าดพี่น้อง อย่างเดือดเลยนะครับ บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ขอผัวนะครับว่าอยากให้อยู่สามคนได้บ่ สามคนผัวเมียเฮาเนี่ยนะครับ โดยที่เอาชู้นะครับ เข้ามาอยู่นำ แต่ว่าผัวนะรับบ่ได้ ก็เลยต้องเลิกกัน ผัวก็เลยต้องจากมาทั้งน้ำตา ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ FC หลายๆ ท่านนี่รู้นะครับพี่น้องว่าหมายถึงผู้ใด แต่เพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์ชื่อนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทางแม่นิกกี้ลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อนะครับ ในโพสต์ของลาว แม่นิกกี้บอกว่า จุกพูดไม่ออกอีจุดๆๆนะครับ เลวต่ำตมสุดๆนะครับ หลังจากนั้นเพจยายแบมแบมพี่น้อง เพจยายแบมแบมลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ครับ ลาวบอกว่า จริงค่ะ อันนี้เคยได้ยินนิทานมาค่ะ ต้องเหี้ยนะครับ เบอร์ไหนถึงพูดแบบนี้ได้นะครับ ถ้ามีคำบ่สุภาพก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง FC ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า ผัวถามตั้งหลายรอบ จะเลือกใครก็ไม่ตอบ ฉันสอบผ่านค่ะ แม่นิกกี้นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ารู้คือกันว่าหมายถึงผู้ใด แต่เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อเด้อพี่น้องคือกันนะครับ ท่านต่อมานะครับ ก็บอกนะครับ บอกว่า ที่บอกให้ไล่ออกหาคนอื่นมาทำหน้าที่แทน แต่นางไม่ให้ออกหรือเปล่านะ ว่าซั่นครับพี่น้อง คุ้นๆ เนาะครับ นะครับผม แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านสุดท้ายท่านนี้บอกว่า มันมีอีกเยอะนะ ที่ผู้ใหญ่บ้านยังพูดไม่หมด เลวสุดขีดนะครับพี่น้อง แต่ละคอมเมนต์นี่ก็อย่างเดือดนะครับ แล้วก็ให้ความหมายคล้ายๆ กันนะครับพี่น้อง ก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ใด ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เพจข่าวดังนะครับ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านโดนขอสิ่งนี้ ก็คือโดนขอว่าให้อยู่ด้วยกันสามคนผัวเมียได้ไหม ประมาณนี้พี่น้อง แต่ผู้ใหญ่บ้านทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ รับไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเลิกกัน แล้วก็จากเมียมาด้วยน้ำตา ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ